นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ มีบ้านเศรษฐีอยู่หลังหนึ่ง มีลูกสาวฝาแฝดคนพี่ชื่อสายทองคนน้องชื่อเนื้อทอง ทั้งคู่เนี่ยผิวพรรณดี แต่ว่าเนื้อทองคนน้องเนี่ยมีปานดำที่หน้า มันใหญ่ซะจนทำให้หน้าด้านซ้ายนี่ดำไปซีกหนึ่ง มันก็ทำให้เนื้อทองนี่น้อยใจในโชคชะตาของตัวเองว่าผิดกับสายทองผู้พี่ที่ใบหน้าเกลี้ยงเกลาดูสวยงาม พ่อกับแม่ก็มักจะเห่อลูกคนนี้มาก เพราะมีแต่คนรักคนชม เชิดหน้าชูตาพ่อแม่เป็นอย่างมาก แต่เนื้อทองคนน้องก็ยอมรับในโชคชะตาก็หมั่นไปทำบุญ เงินที่ทำบุญนี่เนื้อทองจะหามาเองโดยไม่เอาของพ่อแม่ เนื้อทองทำขนมขายพายเรือขาย พ่อแม่ก็ไม่พอใจบอกอายชาวบ้านเขาเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะหาว่าเลี้ยงลูกอดอดอยากอยากต้องมาพายเรือขายขนมแม่ว่าอย่างนั้น ไม่มีใครเขาว่าหรอกแม่ หนูบอกทุกคนว่าหนูขายขนมเพราะอยากจะเอาเงินที่หามาด้วยตัวเองทำบุญ ผิดกับสายทองที่แต่งตัวสวยอยู่บ้านไม่เคยหุงหาข้าวปลา มีแต่เนื้อทองที่ขยันทำกับข้าวจะคอยไปช่วยป้าเชยลูกจ้างหุงข้าวอยู่เป็นประจำป้าเชยก็เลยรักและเอ็นดูเนื้อทองมาก เวลาทำขนมขายเนื้อทองจะทำเองไม่ยอมให้ป้าเชยช่วยเพราะว่าตัวเองจะได้บุญเต็มๆเวลาไปทำบุญนั้นเนื้อทองคิดอย่างนั้น ยามว่างเนื้อทองก็จะปลูกมะลิไว้หลายต้นเวลาตักบาตรก็จะนำมะลิ ถวายพระ เพราะคิดว่าถ้าเกิดชาติหน้าจะได้มีใบหน้าที่ขาวนวลไม่มีปานให้อัปลักษณ์เหมือนกับในชาตินี้ สายทองมักจะเรียกจิกหัวน้องว่าอีปานอยู่เสมอ พ่อแม่ก็คอยตักเตือนว่าอย่าไปเรียกน้องแบบนั้นมันไม่ดีมันเหมือนไปซ้ำเติมน้องมัน สายทองคนพี่น่ะมีหนุ่มลูกเศรษฐีอีกหมู่บ้านหนึ่งมาสู่ขอ แต่ว่าไปดูดวงแล้วพระท่านบอกให้แต่งปีหน้าก็เลยมั่นไว้ก่อน หนุ่มคนนั้นชื่อนายยงยุทธ มีอาชีพออกเงินกู้ แล้วก็เคยยึดที่นาเข้ามาหลายแปลงละ เนื้อทองนี่จะพายเรือขายขนมตอนสายๆทุกวันก็จะมีหนุ่มๆในหมู่บ้านหลายคนที่สงสารเนื้อทอง หนึ่งในนั้นก็มีนายเลิศ ลูกชายร้านทองที่ติดใจในรสชาติขนมของเนื้อทอง เขาจะไปที่ท่าน้ำในตลาดน้ำแล้วรอเนื้อทองมาขายขนมทุกวัน พ่อแม่ของเขาก็ชอบขนมของเนื้อทองว่าอร่อยมาก เมื่อได้พูดคุยกัน นายเลิศก็รู้สึกพึงพอใจเนื้อทอง ยิ่งเสียงพูดที่เปล่งออกมาแม่มันเพราะจับใจ จนนายเลิศไม่สนว่าเนื้อทองจะมีปานดำที่หน้า มือที่เรียวงามของเนื้อทองนี่แหมมันน่าจับมาจูบซะจริงๆก็เลยรบเร้าให้พ่อแม่ไปสู่ขอเนื้อทอง พ่อแม่นายเลิศเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าเนื้อทองรู้แต่ว่าเป็นลูกสาวเศรษฐี ก็เต็มใจไปเพราะว่าชอบที่เนื้อทองรวยแล้วก็ยังขยัน ก็เลยตามใจนายเลิศลูกชายไปขอให้ พ่อแม่ของเนื้อทองพอรู้ว่าลูกเฒ่าแก่ร้านทองมาสู่ขอเนื้อทองก็ทั้งตื่นเต้นและดีใจว่าเป็นไปได้ยังไง สายทองคนพี่นี่นั่งอยู่ด้วยตอนนั้นก็ตาโตพ่อแม่ของนายเลิศก็บอกว่า เออคนนี้หรือเปล่าพ่อเลิศที่ให้พ่อกับแม่มาขอเนี่ยสวยจริงๆ เออไม่ใช่ครับพ่อ อีกคนหนึ่งครับ อ้าวนึกว่าคนที่ไปขายขนมอ่ะ เปล่าจ้ะหนูไม่ได้ไปขายหรอกอยู่บ้านเฉยๆก็สบายดีและเงินทองเราก็มีเยอะแยะสายทองว่าอย่างนั้น แม่ของสายทองก็เลยต้องพูดตัดบทเพราะกลัวสายทองจะพูดในสิ่งที่ไม่สมควร เออคืออีกคนน่ะเป็นแฝดน้องนะจ๊ะเดี๋ยวก็คงจะมาถึงบ้านแล้วนี่ก็เกือบจะเที่ยงแล้ว อ๋อฉันก็คิดว่าแม่หนูคนนี้ เอ่อคนนี้มีคู่มั่นแล้วนะอ่าเป็นพี่สาวชื่อสายทอง คนน้องน่ะชื่อเนื้อทองจ้ะ สักครู่เนื้อทองก็เดินขึ้นเรือนมา แม่ก็บอกว่าเนื้อทองมานี่สิลูกมีคนก็มาสู่ขอลูกนะเนื้อทองก็ตกใจไม่คิดว่าในเลิศจะมาขอตัว พ่อกับแม่ของเลิศนี่หน้าเสียเลยพอเห็นปานดำบนใบหน้าของเนื้อทอง เหมือนเนื้อทองจะรู้ตัวก็เอ่ยขึ้นบอกว่า หน้าหนูว่าน่าเกลียดอย่างเนี้ยคิดดีแล้วเหรอคะที่มาขอ พี่เลิศนะออกจะหล่อเหลา หน้าหนูเป็นปานน่ะมันไม่ควรคู่กับพี่หรอก อืมพี่ไม่รังเกียจหรอกเนื้อทองเป็นคนดี พูดจาก็ไพเราะพี่ยินดีจะแต่งด้วยพี่ไม่เปลี่ยนใจหรอก พ่อแม่ของนายเลิศก็เลยตามใจลูกชายคนเดียว พ่อแม่ของเนื้อทองก็บอกให้เนื้อทองแต่งทีหลังสายทองอ่าให้น้องแต่งทีหลังพี่ โดยให้มั่นไว้ก่อน ถึงวันที่เนื้อทองมั่นเนื้อทองก็ได้ทองมั่นมากกว่าสายทองถึงสองเท่า ทำให้สายทองผู้พี่นี่ร้อนรุ่มอยู่ในอก อีปานนี่มึงไปทำเสน่ห์วัดไหนมาวะ หรือว่ามึงเล่นของถึงทำให้ลูกเฒ่าแก่ร้านทองหลงบอกกูหน่อยสิ อืมเปล่านะพี่หนูไม่เคยทำอะไรกูไม่เชื่อหรอก มึงบอกมาตรงๆเลยอีปาน ไม่ได้ทำอะไรจริงๆเช้าวันนี้ป้าเชยตั้งสำรับเสร็จพ่อกับแม่ก็พูดอย่างภูมิใจว่า เรามีลูกสาวสองคนนี่ไม่ทำให้ผิดหวังเลย ยิ่งเนื้อทองนี่แม้มันบุญพาวาสนาส่งจริงๆไม่นึกเลยว่าเฒ่าแก่ร้านทองจะมาขอโชคดีจริงๆนะลูกพ่อ พ่อพูดแล้วก็หัวเราะชอบใจ สายทองก็อดมองค้อนเนื้อทองไม่ได้ ส่วนยงยุทธซึ่งเป็นคู่มั่นกับสายทองเนี่ยเอาหมึกแห้งจากในเมืองมาฝากสายทองถุงใหญ่ เออ อันนี้หมึกไข่อะพี่ซื้อมาฝากนะอร่อยมากเลยล่ะไข่งี้เต็มท้องเลย ขอบใจนะพี่ยุทธ เออถ้าสายทองอยากจะกินอะไรก็บอกนะพี่จะหามาให้ พี่ยุทธ พี่รักฉันมากไหมอ้าว รักสิถามได้หืม ถ้าฉันให้พี่ทำอะไรสักอย่างเนี่ยพี่จะทำให้ไหม ทำสิบอกมาเลยจะทำให้ทุกอย่างอะแน่นะพี่ พี่ไม่เคยพูดโกหกกับใครนะ บอกมาเลยจะให้พี่ทำอะไรนะ ฉันอยากให้พี่ บอกลูกน้องพี่น่ะฆ่าอีเนื้อทองเวลาที่มันไปขายขนม กว่าจะไปถึงตลาดน้ำนี่มันต้องผ่านที่ลับตาคน ล่มเรือมันแล้วตีมันให้ตายเลย สมบัติจะได้เป็นของเราแค่สองคนนะพี่ ยงยุทธตกใจในคำพูดของสายทองเอ้ย นี่สายทองพูดเล่นหรือเปล่าฉันพูดจริงนะ นั่นมันน้องแท้ๆนะ แถมยังเป็นคู่แฝดกันด้วย ตัวพี่น่ะมีน้องสาวกับน้องชายคนละคนน่ะพี่ยังรักชนิดตายแทนกันได้อะ แต่นี่สายทองทำไมใจร้ายจัง คิดฆ่าแม้กระทั่งน้องที่คลานตามกันออกมา เอางี้ดีกว่าพี่ขอถอนมั่น เรื่องวันนี้พี่จะไม่บอกใครให้สายทองเลิกล้มความตั้งใจนี้เสียมันบาปมหันนาสายทอง ของมั่นนะพี่ไม่เอาคืนอ่ะ ฝากบอกพ่อกับแม่ของสายทองด้วย ยงยุทธก็เดินลงจากเรือนไป สายทองอึ้งเลยที่ยงยุทธทำอย่างนั้น เรื่องที่ยงยุทธถอนมั่นนี่ทำให้พ่อแม่ตกใจมาก ส่งคนไปถามยงยุทธถึงบ้าน พ่อแม่ยงยุทธก็ตกใจเช่นเดียวกัน ยงยุทธก็ให้คำตอบว่าฝันไม่ดีถ้าแต่งกับสายทองนี่จะดวงตกถึงกับตายก็เลยต้องตัดใจ พ่อแม่ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงได้แต่เสียดายทั้งสองฝ่าย สายทองนะคิดในใจว่ายงยุทธถอนมั่นไปซะได้ก็ดี ต่อไปนี้ในเลิศ จะต้องเป็นของหล่อนแต่เพียงผู้เดียวจะต้องหาทางกำจัดเนื้อทองน้องสาวให้จงได้ วันนั้นสายทองให้ป้าเชยพายเรือพาไปตลาด เสร็จแล้วสายทองก็ตรงไปหานายเลิศที่ร้านทอง สวัสดีค่ะพ่อแม่สายทองก็ไหว้พ่อกับแม่ของนายเลิศอ้าวไปไหนมาละหนู นั่งก่อนนะ เลิศเอ้ยไปเอาน้ำมาให้น้องหน่อยนายเลิศก็ตักน้ำมาให้ เออกินน้ำก่อนนะสายทอง พี่เพิ่งกลับมาจากคุยกันเนื้อทองขนมเขาขายดีเชียวใกล้จะหมดแล้วเหรอจ๊ะ เอาแล้วสายทองมายังไงอ่ะ ก็ให้ป้าเชยพายเรือมาเป็นเพื่อนนะจ๊ะ แต่ว่าป้าเชยแกขอกลับก่อนเพราะว่าแม่ไม่อยู่บ้าน ขากลับว่าจะกลับกับเนื้อทองก็ยังไม่เจอกัน ก็เลยจะรบกวนพี่เลิศช่วยไปส่งหน่อยได้ไหมจ๊ะ อ๋อเอางั้นเหรอ ก็ดีเหมือนกันพี่ก็อยากจะไปกินข้าวเย็นที่บ้านเนื้อทองอยู่เหมือนกัน สายทองก็ไหว้ลาพ่อกับแม่ของนายเลิศ แล้วนายเลิศก็ขับเรือมาส่งสายทอง ขับมาสักพักก็มาทันเรือของเนื้อทองที่กำลังพายเรือกลับบ้านเลิศก็เลยหยุดเรือเนื้อทองพี่อยู่นี่ อ้าวพี่เลิศพี่สายทอง ทำไมมาด้วยกันได้อ่ะ สายทองก็บอกว่า พี่ไปตลาดมา เจอพี่เลิศพี่เลิศเขาก็เลยพามาส่งบ้าน เสร็จแล้วเลิศก็ติดเครื่องเรือขับช้าๆชะลอเพื่อจะไม่ทิ้งห่างเรือของเนื้อทอง สายทองก็รู้สึกร้อนหงุดหงิดที่เลิศขับเรือช้าแต่ก็อดกลั้นอารมณ์ฉุนเฉียวไว้ พอกินข้าวกันเสร็จ นายเลิศก็บอกว่าจะกลับให้เนื้อทองไปส่งที่ท่าน้ำหน่อย พ่อกับแม่รู้ใจว่าในเลิศนี่อยากจะอยู่ตามลำพังกับเนื้อทองเพราะว่าอยู่บนเรือนนี่สายทองนั่งประกบตลอด ทั้งคู่ไม่มีโอกาสคุยกันตามลำพัง แม่ก็บอกว่าเออไปสิเนื้อทองไปส่งพี่เขา แม่น่ะรู้ว่าสายทองคนพี่เนี่ยไม่ค่อยรู้ความทำอะไรไม่คิด แต่แม่ก็ไม่อยากจะว่า เลิศกับเนื้อทองก็คุยกันอย่างมีความสุขชี้ชวนให้ดูพระจันทร์ในแรมสิบห้าค่ำส่องแสงนวล เป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่ได้นั่งใกล้ชิดกัน ในเลิศก็บอกว่าพรุ่งนี้จะมาอีกแต่ว่าเนื้อทองบอกไม่ต้องมาบ่อยนักหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเกิดจะมีโจรผู้ร้ายดักจี้ปล้นเอาตัวไปเรียกค่าไถ่เนี่ยมันจะยุ่ง ในเลิศก็เห็นด้วยเพราะว่า มันมีข่าวจี้ปล้นกันบ่อยในระยะนี้ ส่วนสายทองนะกลัดกลุ้มหนักคิดที่จะฆ่าน้องสาวให้ได้ ตอนบ่ายวันนี้ได้โอกาสเนื้อทองอาบน้ำอยู่ที่ท่าน้ำ สายทองก็เลยอาบด้วยชวนเนื้อทองว่ายน้ำเล่น เนื้อทองก็ดีใจที่พี่สาวดูอารมณ์ดี แต่เมื่อสายทองเหลียวซ้ายแหลขวาเห็นไม่มีใครก็จับเนื้อทองกดน้ำ เนื้อทองไม่ทันตั้งตัว สายทองก็พยายามกดสุดแรงจนเนื้อทองทะลึ่งขึ้นมาดิ้นรนสุดแรง แต่สายทองก็กดซ้ำจนแน่ใจว่าเนื้อทองตายก็ผลักเนื้อทองออกห่างจากท่าน้ำใช้เท้าถีบซ้ำ แล้วก็รอดูสักพักก็ไม่เห็นเนื้อทองโผล่ขึ้นมา ก็รีบขึ้นบันไดท่าน้ำร้องตะโกนบอกช่วยด้วยช่วยด้วยเนื้อทองจมน้ำ ทุกคนในบ้านก็ตกใจ พ่อโดดลงน้ำงมหาร่างลูกสาว แม่กับป้าเชยก็ตัวสั่น แม่ก็บอกว่า เนื้อทองมันจมน้ำได้ยังไงมันว่ายน้ำเก่งจะตาย สายทองก็ทำเป็นร้องไห้ก็เนื้อทองเขาบอกว่าเหนื่อยอยู่แล้วอยู่ๆก็จมลงไปจะดึงก็ไม่ทันเราว่ายน้ำเล่นกันน่ะเนื้อทองว่ายตามหลังมาแล้วมันก็บอกว่าเหนื่อยไม่ไหวแล้ว หันไปก็ไม่เห็นน้องแล้ว ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงพอรู้ก็ช่วยกันงมหาร่างเนื้อทองก็ไม่เจอ หากันจนมืดค่ำก็ไม่เจอ พ่อก็เลยบอกให้ทุกคนให้หยุดหาได้แล้ว เดี๋ยวพ่อจะหาเองขอบคุณทุกๆคนมาก แต่เพื่อนบ้านก็บอกว่าถ้าหยุดก็ต้องหยุดด้วยกันพ่อจะหาคนเดียวได้ไงคลองมันกว้าง ป่านนี้เนื้อทองอาจจะลอยออกแม่น้ำไปแล้วสายเกินไปที่จะช่วยชีวิต มีคนไปบอกนายเลิศว่าเนื้อทองจมน้ำยังหาศพไม่เจอ เลิศก็เลยไปแจ้งความว่ามีคนจมน้ำยังหาศพไม่เจอ เสร็จแล้วเลิศก็มาถึงบ้านเนื้อทองด้วยอาการโศกเศร้า สายทองก็มานั่งข้างๆทาแป้งซะหอมฟุ้งไม่มีอาการโศกเศร้าแต่ประการใด พ่อนั้นนั่งอยู่ท่าน้ำส่วนแม่น่ะเป็นลมแล้วเป็นลมอีก เมื่อรู้ว่าเนื้อทองตายแน่แล้วป้าเชยก็แทบจะคลานเอาเพราะหมดเรี่ยวหมดแรง แต่ก็ต้องแข็งใจคอยปฐมพยาบาลแม่สายทองก็ปลอบเลิศพี่เลิศพี่เลิศอย่าคิดมากไปเลยเนื้อทองตายก็ยังมีสายทองอยู่นะ ถึงจะมีสิบสายทองก็ไม่เหมือนมีเนื้อทองคนเดียวหรอก มันไม่มีใครมาทดแทนได้หรอก พี่ตอนนี้สายทองเข้าใจนะ ว่าพี่เสียใจแต่วันข้างหน้าพี่คลายจากความเศร้าก็อาจจะคิดได้ สายทองไปห่างๆพี่เถอะเดี๋ยวพี่จะขับเรือไปดูที่ต่างๆพ่อครับไปกับผมอะไปหาดูที่อื่น พ่อก็รีบลุกขึ้น เพื่อนบ้านก็เอาเรือออกตามหากัน จนเกือบบ่ายเจ้าหน้าที่ที่ช่วยหาก็พบว่าศพเนื้อทองลอยปริ่มน้ำอยู่ท่าน้ำหน้าวัด วัดที่เนื้อทองไปทำบุญอยู่ประจำก็เลยนำศพขึ้นที่วัดนั้น เลิศก็กอดศพเนื้อทองไว้แน่น จนสัปเหร่อต้องมาบอกให้ปล่อยจะได้ให้ญาติแต่งตัวให้ศพใหม่ สายทองเห็นหน้าน้องสาวก็ตกใจยิ่งด้านที่มีปานดำนี่แหมมันช่างน่ากลัวเหลือเกินใบหน้างี้บวมชึงทีเดียว แม่ก็บอกว่า สายทองไปช่วยกันเปลี่ยนชุดให้น้องไป ไม่เอาแม่ฉันกลัว น้องเราแท้ๆจะกลัวทำไมไปช่วยกันหน่อยเถอะแม่นะไม่มีแรงจะยืนแล้ว ก็เห็นมีคนช่วยตั้งหลายคนแล้วอ่ะเข้าไปเกะกะเขาเปล่าๆพ่อน่ะร้องไห้หนักจนตาบวมแดง พอๆกับแม่แล้วก็นายเลิศ ส่วนยงยุทธได้ข่าวก็รีบมาที่วัดมาช่วยงานเต็มที่ ยงยุทธเข้ามานั่งใกล้ๆสายทอง แล้วก็พูดเบาๆอย่าให้รู้นะว่าเนื้อทองถูกฆ่า พี่จะแจ้งจับไอ้คนฆ่าให้มันถูกประหารให้ตายตกไปตามกัน สายทองนั่งตัวแข็งนะแต่ในใจนะหวั่นไหวยงยุทธนะหาโอกาสคุยกับนายเลิศแล้วก็เล่าถึงสาเหตุที่ตอนตัวเองถอนมั่น เลิศตกใจแต่ก็ทนเก็บความรู้สึกจนเผาเสร็จ ก็ได้มีเจ้าหน้าที่มาเชิญตัวสายทองไปสอบสวนพ่อกับแม่ก็ตกใจ แต่ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่พาตัวไป โดยพ่อกับแม่ไปด้วย สายทองปากแข็งยืนกรานว่าไม่ได้ทำร้ายเนื้อทองปฏิเสธไม่ยอมรับถึงจะเค้นยังไงเธอก็ไม่รับ ผ่านไปสามชั่วโมงพ่อถึงได้ขอให้ปล่อยสายทองกลับบ้านก่อน คืนนั้นพ่อฝันเห็นเนื้อทองกำลังเล่นน้ำกับสายทอง แล้วก็ถูกสายทองพี่สาวกดน้ำจนตายนายเลิศก็ฝันแบบนั้นเหมือนกัน เช้าก็เลยขับเรือมาหาพ่อของเนื้อทองแล้วเล่าความฝันให้ฟัง พ่อก็บอกว่าฝันเหมือนกัน ปรากฏว่าสายทองแอบได้ยิน แม่ก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกสายทองจะฆ่าน้องได้ลงคอได้ยังไง เลิศก็เลยเล่าเรื่องที่ยงยุทธถอนมั่นไป พ่อโกรธจนหน้าแดง แม่ก็บอกว่าไหนๆเรื่องมันก็เป็นไปแล้วให้อภัยลูกเถอะเราเหลือลูกแต่แค่คนเดียวแล้ว สายทองแอบลงจากเรือนทางด้านหลังเธอร้องไห้ในสิ่งที่เธอทำลงไปมีคนรู้ เธอจะมองหน้าพ่อแม่ต่อไปได้ยังไง ภาพของเนื้อทองน้องสาวนั่งก้มหน้าตัวเปียกอยู่ที่ศาลาท่าน้ำอีปาน กูขอไปอยู่กับมึงด้วยนะ ปรากฏว่าเนื้อทองยื่นมือมาจับมือพี่สาว เราจะอยู่ด้วยกันทุกชาตินะพี่นะ อีปานมือมึงเย็นจังมึงพากูหนีไปด้วยนะกูอยู่ไม่ได้แล้ว สายทองก็จับมือน้องสาวแล้วโดดลงน้ำหายไป กว่าทุกคนจะหาสายทองเจอเธอก็ขึ้นอืดศพขัดอยู่กับบันไดท่าน้ำ ไม่มีใครนึกฝันว่าสายทองจะฆ่าตัวตายแบบนี้ แม่นี่หัวใจสลายต้องถือศีลบวชชี ส่วนพ่อเนี่ยทนเจ็บป่วยใจไม่ได้ก็ถึงกับป่วยล้มหมอนนอนเสื่อ ญาติก็ไม่มีใครกล้าอยู่เป็นเพื่อนเพราะกลัวผี มีแค่ป้าเชยเท่านั้นน่ะที่ยังจงรักภักดีต่อนายจ้างอยู่เคียงข้างไม่ลาออก ป้าเชยก็เอาหลานสาวมาอยู่เป็นเพื่อนด้วย ภายหลังแม่พอทำใจได้ก็กลับมาอยู่กับพ่อและอีกไม่กี่ปีก็ตายทั้งสองคน ญาติญาติก็ให้คนมารื้อบ้าน แต่ก็มีเหตุให้ตกหลังคาบ้างตกบันไดบ้างก็เลยไม่มีใครกล้ารื้อ ญาติลองเข้ามาอยู่ก็ถูกทั้งสี่วิญญาณหลอกหลอนจนต้องหนีกระเจิง ญาติมาขนเอาของมีค่าในตอนกลางวันแล้วก็ทิ้งบ้านให้ร้างอยู่จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่ากรรมนะครับ อ่าผู้ใดใครก่อกรรมอะไรไว้ ย่อมจะหนีไม่พ้นที่จะต้องชดใช้กรรมไม่ช้าก็เร็ว อย่าริคิดชั่วร้ายทำร้ายใครโดยที่ตัวเขาไม่ได้คิดร้ายหรือว่าทำร้ายเราโดยเด็ดขาด จงกลัวต่อบาปกรรมที่จะตามมาสนองอย่างสาสมครับ เรื่องของคู่เวรคู่กรรมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณรัตนาในเล่าให้ฟัง คุณรัตนาบอกว่าน้องชายของแกก็คงจะเคยสร้างกรรมให้กับเขาในชาติก่อน พอมาชาตินี้ถึงต้องมารับกรรมโดยตนเองไม่ทันได้รู้ตัว คุณรัตนาเนี่ยเป็นพี่ของเขา ได้รู้ได้เห็นน้องชายคนนี้มาตลอดรู้ถึงนิสัยใจคอของเขาดี ว่าในชาติน้องชายของแกไม่ใช่คนธรรมะธรรมโมแต่ก็เป็นคนมีจิตใจเมตตาอารีทั้งกับคนและกับสัตว์อยู่เสมอๆ เท่าที่ได้เห็นชาตินี้ไม่เคยให้ร้ายใครไม่เคยรังแกใคร แล้วก็ไม่เคยสร้างบาปสร้างกรรมที่หนักหนาสาหัสพอที่เขาจะต้องได้รับการชดใช้กรรมในครั้งนี้ มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่มีกรรมเวรร่วมกันมันเป็นเรื่องของกรรมแต่ในชาติปางก่อนของพวกเขาที่เราเรียกว่าคู่เวรคู่กรรม พื้นเพครอบครัว ของคุณ รัตนาเนี่ยไม่ได้มั่งมีสีสุขอะไรทุกคนต้องขวนขวายหางานทำเพื่อจะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองเท่าที่จะมีแรง มีสติปัญญาและความสามารถที่จะทำได้ มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ คุณรัตนากับน้องเนี่ยเริ่มจะรุ่นรุ่นกันแล้ว พ่อกับแม่ไม่ได้ปล่อยให้อดอยากแต่ว่ารายได้ของท่านทั้งสองก็ไม่ได้มากมายอะไรเมื่อเทียบกับภาระค่าใช้จ่ายในบ้านแล้วก็ลูกๆอีกสามคนก็ถือว่าหนักหนาเอาการทีเดียว จากการทำงานทำเงินเลี้ยงท้องตัวเองในยามเป็นโสด ก็ต้องดิ้นรนเพื่อหารายได้เพิ่มขึ้นสำหรับคู่ครองและครอบครัว ที่จะติดตามมาในอนาคต คุณรัตนาค้าขายสามีก็ค้าขายด้วยกันฐานะพออยู่พอกินไม่ถึงกับเดือดร้อน น้องคนรองจากคุณรัตนาเป็นผู้หญิง เป็นข้าราชการครู คนนี้หน้าตาดีมีคนมาติดพันมากแต่ว่าเธอเป็นคนค่อนข้างจะเลือกจนกลายเป็นเรื่องมากไปเลย อายุอีกไม่กี่ปีก็จะขึ้นเลขสามนำหน้าแล้วแต่ก็ยังไม่ลงเอยสักที ส่วนชาติน้องชายคนเล็กที่น่าสงสารนั้นเพิ่งจะเรียนจบในระดับนักเรียนนายสิบ ชาติชอบการเป็นทหารเขาเพิ่งได้รับการบรรจุเข้ารับราชการทหารเมื่อสองปีที่แล้ว ชาติเนี่ยเป็นคนขยันในตอนเย็นหรือว่าวันหยุดชาติจะขับแท็กซี่หารายได้พิเศษ คุณรัตนาเคยถามเขาว่าจะตากตรำไปทำไมเพราะยังไม่มีครอบครัวหรือว่าภาระ ชาติก็บอกว่าเขาต้องเตรียมมาไว้เผื่อวันหน้าถ้ามีเมียมีลูกจะได้ไม่ลำบากเนื่องจากเงินเดือนทหารอย่างเดียวคงจะไม่พอแน่นอน และตอนนี้เขาก็ก็ไปติดพันแล้วก็ชอบพอผู้หญิงคนหนึ่งอยู่แล้วด้วย คุณรัตนาก็ไม่ได้ซักถามอะไรเกี่ยวกับแฟนเพราะถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเขาโตพอที่จะใช้ชีวิตเองได้แล้ว ไม่นานนักชาติก็มีภรรยาทั้งสองพากันไปเช่าบ้านอยู่ด้วยกัน คุณรัตนาได้พบภรรยาของชาติเพียงสองสามครั้งดูเธอไม่ค่อยจะรักชาติสักเท่าไหร่ เท่าที่สังเกตจากที่ได้เจอกันรู้เพียงว่าเธอมีอาชีพเป็นนักร้องอยู่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง หน้าตาของเธอก็จัดได้ว่าสวยใช้ได้แต่ว่าดูเหมือนจะอายุมากกว่าชาติสักสองสามปี ชาติพบภรรยาของเขาเพราะการต้องไปหารับผู้โดยสารแถวแถวร้านอาหารแห่งนั้น เมื่อได้พบได้เจอกันบ่อยๆคุยกันถูกคอแล้วก็ไปรับไปส่งกันบ่อยครั้งเขาก็เลยชอบกันในที่สุดก็เลยอ่าเลยลงเอยอย่างที่เห็น หลังจากนั้นสามคนพี่น้องนี่ก็ไม่ได้เจอกันอีกร่วมปีเพราะว่าต่างคนต่างมีภาระ คุณรัตนา มาพบกับชาติอีกครั้งหนึ่งเมื่อสามเดือนที่แล้วตอนทำบุญให้กับพ่อและแม่ที่ท่านเสียชีวิตไปแล้ว ครั้งแรกที่ คุณรัตนาและน้องสาวคนรองเห็นเขาก็ต้องตกใจกับสารรูปของน้องชายเป็นอย่างมาก ชาติหน้าตาซูบเซียวร่างกายผ่ายผอมอย่างมากเขามาคนเดียว ชาติบอกว่าเขาไม่สบายภรรยาก็ป่วยเหมือนกันเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำงานร้องเพลงแล้ว หลังจากทำบุญเสร็จแล้วก็คุยกัน ชาติเล่าให้ฟังว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นอะไรมักจะเป็นไข้อยู่เสมอท้องก็เสียบ่อยๆเวลาเป็นแผลก็รักษาไม่ค่อยหายหรือไม่ก็หายช้ายิ่งตอนนี้มีอาการเป็นเริมที่อวัยวะเพศ ทั้งใช้ยากินยาทาก็แค่ทุเลาเท่านั้น พี่น้องก็สรุปว่าเขาต้องเป็นเบาหวานแน่เพราะว่าอาการมันบ่งบอกอย่างนั้น ก็เลยบอกให้เขาไปหาหมอเพื่อตรวจและรับการรักษาเสียอย่าปล่อยทิ้งไว้ซึ่งชาติก็รับปาก ประมาณเดือนหนึ่งต่อมาพี่น้องก็มาเจอกันอีกเพราะชาติโทรศัพท์มาบอกว่าจะมาหามีเรื่องสำคัญจะบอก ดูน้ำเสียงของเขาเครียดมาก พอเจอหน้ากันชาติก็ร้องไห้จนกระทั่งพี่น้องตกใจ เป็นเวลานานกว่าเขาจะเรียกสติจนบังคับความรู้สึกได้เขาบอกว่าเขาเป็นโรคเอดส์อ่า พี่น้องก็ไม่เชื่อเขาก็บอกว่าหลังจากไปโรงพยาบาลแล้วก็เล่าอาการให้หมอฟัง ทางโรงพยาบาลขอตรวจเลือดทันทีหลังจากตรวจสอบอย่างละเอียดจนได้ผลตรวจครั้งแรกเขาก็ไม่เชื่อ เพราะว่านอกจากภรรยาแล้วเขาไม่เคยยุ่งกับใครเลย หมอแนะนำให้เขานำภรรยามาตรวจด้วยเขาก็ยังไม่บอกภรรยาว่าเป็นอะไรแล้วก็พาภรรยาไปให้หมอตรวจโดยอ้างว่าเห็นเธอไม่สบาย ผลการตรวจระบุว่าเธอก็มีเชื้อเอดส์ด้วย ชาติเล่าว่าครั้งแรกที่ภรรยารู้ว่าเธอมีเชื้อเอดส์ภรรยาเขาไม่แสดงอาการเสียใจหรือว่าตกใจอะไรเลย จนเขาสงสัยก็เลยคาดคั้นเธอต่อหน้าหมอภรรยาของชาติก็รับสารภาพว่า เธอติดเชื้อมาจากแขกที่ออฟเธอไปนอนด้วยสมัยยังร้องเพลงอยู่ที่ร้านอาหาร และทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ก็ไม่เคยป้องกันเลย เธอมารู้ตัวเมื่อได้ทราบข่าวว่าแขกของเธอที่ออฟเธอไปนอนคนหนึ่งเสียชีวิตด้วยโรคเอดส์ ใหม่ๆเธอทั้งเสียใจและทั้งกลัวจากนั้นก็กลายเป็นการอาฆาต คิดว่าจากนี้ไปเธอจะต้องแก้แค้นผู้ชายเมื่อมาพบชาติเธอไม่คิดว่าเขาจะรักเธออย่างจริงจังก็เลยไม่ได้บอก แล้วก็ไม่ได้ให้เขาสวมถุงยางเมื่อมีเพศสัมพันธ์กัน จนมาอยู่ด้วยกันก็คิดว่าจะบอกชาติหลายครั้งแต่ก็สงสารพูดไม่ออกเสียใจก็เสียใจแต่ก็ไม่รู้จะแก้ไขอย่างไรแล้ว ชาติก็เล่า ให้พี่สาวฟังอีกว่าครั้งแรกที่รู้เรื่องว่าติดโรค เพราะว่าเธอเนี่ยเขาโกรธมากแต่ก็พยายามระงับสติอารมณ์แล้วก็ได้รับคำปลอบโยนจากหมอ มาคิดได้ว่าคงจะเป็นเวรกรรมแต่ชาติก่อนที่ต้องมาใช้ร่วมกันเพราะตัวภรรยาเขาก็เป็นโรคร้ายด้วย ที่ชาติมาบอกทุกคนในวันนี้เพียงต้องการให้รับรู้ไว้ ต่อจากนี้ไปเขาและภรรยาซึ่งไม่สามารถจะแยกจากกันได้จะใช้ชีวิตในบั้นปลายตามลำพังไม่สังคมกับใครอีก คุณรัตนาและน้องสาวต่างแข่งกันร้องไห้ อ่า แกไม่เคยกลัวหรือว่ารังเกียจน้องชาย จำได้ว่าดึงเขาเข้ามากอดแล้วก็ร้องไห้กับน้องสาวคนรอง บอกเขาไปว่าอย่าท้อแท้ต้องเข้มแข็งโรคนี้ถึงรักษาไม่หายแต่ถ้ารู้จักรักษาร่างกาย ทั้งอาหารการกินการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ทำจิตใจให้เบิกบานก็สามารถยืดระยะเวลาได้อีกนานบางคนอยู่ได้เกือบสิบปีก็มี ชาติบอกว่าหมอก็แนะนำเขาอย่างนั้นเขาจะลองพยายามทำดู แต่ภรรยาของเขาคงอยู่ได้ไม่นานเพราะจิตใจเธอเสียซะแล้ว เธอรู้สึกผิดที่ทำกับเขาทั้งๆที่เขารักเธอ ชาติกลับไปบ้านพร้อมกับกำลังใจจากพี่น้อง คุณรัตนาบอกว่าปรารถนาเหลือเกินให้เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องของเวรกรรมที่ตามมาแต่ชาติก่อนอย่าเป็นเรื่องของการจองเวรจองกรรมแก้แค้นกันอีกต่อไปเลย ขอให้หยุดคิดแบบนี้เสียทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ